โอ้ยทุกคนตี๋อาร์มเพิ่งรู้ว่า Z Flip หกทำหน้าจอแบบนี้ได้ด้วย ซึ่งปกติแล้วนะครับ จอล็อกเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะสำหรับตัว Z Flip หก แต่ถ้าเราเบื่อเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเป็นไฟล์ GIF ได้นะ นี่เป็นไงทุกคนเป็นรูปวันพีซนะครับขยับได้เท่ๆน่ารักน่ารักเดี๋ยวลองดูว่ามีรูปอื่นไหม นี่ก็วันพีซเหมือนกันนะ เท่เกินใครเป็นสายเคป๊อปนะครับผม ก็น่ารักไปอีกแบบนะเราตี๋อาร์มทำสอนให้ดูนะครับ วิธีนี้ทำยังไงนะครับ ซึ่งวิธีแรกนะครับ ให้เราไปที่ Google เลยนะครับผมแล้วก็เลือกไฟล์ GIF ที่เราต้องการนะครับ ขอตี๋อาร์มขอเป็น NewJeans แล้วกัน แล้วก็ตามด้วยคำว่า GIF นะครับ ตี๋อาร์มว่าแนะนำเว็บนี้แล้วกันเนาะนี่น่ารักน่ารักตี๋อาร์มก็เลือกโหลดแบบเป็น เอช ดี แล้วกัน กดบันทึกรูปได้เลยนะครับ นี่หลังจากนั้นไฟล์ก็จะเข้าไปอยู่ที่แกลเลอรี่นะครับ เรากดตรงจุด สาม จุดเนาะเลือกเป็นการตั้งค่าเป็น wallpaper นะครับผมจอด้านนอก และเราก็แต่งเลยว่าเราจะวางเทคตัวเวลาเวลาไว้ยังไงตี๋อาร์มขอวางไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะเสร็จสิ้น แค่นี้ครับเราก็ได้ไฟล์ GIF น่ารักน่ารักเลย โอ้ยสวยเกิน เป็นไงทุกคนน่ารักน่ารักปะเราก็สามารถได้หน้าจอด้านนอกแบบเคลื่อนไหวได้สวยๆไปเลย โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินนะครับ ซึ่งจะทำได้แค่เฉพาะ Z Flip หก กับ Z Flip ห้า ที่จอใหญ่ๆแบบนี้เนาะใครได้ Z Flip หก ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ลองจิ้มให้ใกล้ละกันบอกเลยว่าราคาถูกกว่าซูเปอร์ช็อปเยอะจัดได้เลยยังสวยยังแจ่ม